สวัสดีครับวันนกเต็มไปหมดเลย
ไปวะทำไมไม่ไปโบสถ์วะ
โอ้ยใส่เสื้ออะไรใส่เสื้อชาวล็อกมาวัด โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ ไร้บ้านพาทัวร์ EP ที่ 999 นะครับ วันนี้เรามาที่ วัด พระศรีมหาธาตุนะฮะ วันนี้เรามาที่วัดพระศรีมหาธาตุเพื่อที่จะ มาสะเดาะเคราะห์มาทำบุญ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลย เรากำลังจะเปลี่ยน ชื่อ production ของเรานะครับ ให้มันมงคลขึ้น
ใช่
เอาง่ายๆก็คือชื่อ production เก่าเราเนี่ย Homeless Production เนี่ย หรือว่าการผลิตจรจัดเนี่ย หรือว่าไร้บ้านเนี่ย
<laughs>
มันค่อนข้างจะมี คำว่าบุญบังตาอยู่
เหี้ย ฟังแต่
คือทำตอนนี้ก็คือมันทำอะไรก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับค่อนข้างแบบทำอะไรก็ซวย
ใช่
มันเป็นที่ชื่อหรือว่าเป็นที่เราวะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ยต้องเริ่มจากชื่อก่อน
<laughs> อ๋อ ถ้า เพื่อนๆมีชื่ออะไรอยากเสนอมาที่มันดูดีกว่าการผลิตจรจัดหรือ Homrrrless Production นะฮะ ก็ เสนอมาได้ใต้คอมเมนต์หัวยุ่งมากเลย อันนี้เพิ่งตื่นนะเนี่ย
<laughs>
มันเวลากี่โมงแล้วนะ
จะอีก7 นาทีเที่ยงละ
จะเที่ยงละ ที่จริงเรานัดประมาณเที่ยง เอ้ย ไม่ใช่เที่ยงคืน
<laughs>
<laughs>
เอาแล้ว
เรานัด 10:30 ซึ่งผมช้าเพราะว่า ไม่ตื่น เหี้ย เราไม่ตื่นไอ้เหี้ยเพราะว่านั่นแหละ มันไม่ตื่นอะไอ้เหี้ย
ถ้ามึงตั้งนาฬิกาปลุกแต่มึงไม่ได้เปิดเสียงมึงมิวเสียงไว้ทำไมให้โทรศัพท์
กูเปิดเสียงไอ้เหี้ยกูดูแล้วเมื่อคืนกูเปิดเสียง แล้วกูก็กินยา <laughs> นอน ไอ้เหี้ย สุดท้ายตื่นมา ไอ้บอโทรมาชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ย
เหี้ย
สวยมากเลย
ละคร วันนี้เราควรพูดแต่เรื่องดีๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไม่ อยากจะพูดตรงนั้นเลย
โอ้ยคิดไม่ออกอะเรื่องดีแล้ว
ไม่ใช่คือเคยมีเขาบอกว่า เออไม่พูดเลย ไม่พูดว่ามันจะเสื่อม พูดแล้วมันเสื่อม
<laughs> เกิดมาขนาดนี้แล้ว
ไม่ต้องพูดไม่ต้อง
เฮ้ยโหนกพิราบเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
นกพิราบเยอะมาก โอ้ วันนี้แสงดีนะแสงสวยน่าเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะ
ใช่ก่อนหน้านี้ก็อากาศดีวันนี้
เออ เออวันนี้อากาศดีจริงๆเออมีไก่กระตากด้วย
ใช่ช่วงปลายปีก็อย่างเงี้ย ใช่
ไก่กระตาก
เอ้ยมึงเอาหน้ากล้องอ่ะมึงเอาโน้มึงอยากรู้จักค่าตัวมันด้วยไงไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย
ตัวละบาท
เหี้ย ต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละบาท
ตัวละบาทขนมปัง เนี่ยโอ้มีแบบคนกำลังให้อาหารนก นะครับให้อาหารไก่อันนี้คือเป็นไก่เนี่ย
ใช่ อ๋อไก่สายพันธุ์ใหม่เหรอ
เออไก่สายพันธุ์ฟิเจียน
เฮีย
เออ
ไก่บินได้เฮีย
<laughs> แต่บรรยากาศมันดีบรรยากาศมันดีดี เราเดินไปตรงนู้นไหม นี่น่าหมดแล้วนะ
พอดี
มันจะมีสะพานตรงเนี้ยเนี่ย
ใครมันเอาขาตั้งกล้องมาวางไว้ตรงนั้นวะ
ฮะ
ใครมาขาตั้งกล้องไว้ตรงนั้น
อะไรนะ
ขาตั้งกล้องใครมาวางไว้ตรงนั้น
ไหนขาตั้งกล้อง
นู่นไอ้ขาตั้งกล้องเลยสีฟ้าเลยต้นสีฟ้าเลย
ไก่ร้อนนะไอ้เฮีย
ไอ้ไม้บอกว่าไอ้ตรงนั้นคือขาตั้งกล้องอะใช่วะเห็นในกล้องเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไป
ขาตั้งกล้องของมอส
มึงไม่ต้องสนใจหรอกไอ้เหี้ย
<laughs> ขาตั้งกล้อง
ไอ้สัส
ดูข้าวอ่ะกินข้าวยังโหดูดิ
เรายังไม่ได้กิน
ไอ้เหี้ย เชี่ย
วันชุมนุมนก
ชุมนุมนก
นี่โคตรสวย
โห ไม่ดูดิเชี่ย ทุกคนดูข้างใต้ข้างใต้นี่ นกเต็มไปหมดเลยเห็นแต่หน้ากูเนี่ยดูดิ เต็มไปหมดเลยอะครับ
มันคืออะไร มันคือชอช้างหรือปอปลาวะไอ้เหี้ย
ชอช้างชอยัง
เออ
เราจะเริ่มจากฉลา
ถ้าปอปลามันจะเป็นปลา เป็นปลา
ปลาแม่อยู่ในนั้น
ไม่รู้นะ ไม่เคยใส่ใจ มันน่าจะ
พยา
อันนี้ก็จะเป็นพยาธิไม่ใช่
มันคือ
พยาธิอยู่ในท้อง
พยา
พยายาม
พยาธิจริงๆนะเนี่ย
พยาธิ หรือพยา
แล้วแปลว่าอะไร
เป็นมรณะ
เอาแล้วนะรู้อยู่มันคืออะไรไม่พูดเยอะ
ตายนั่นเอง
ตาย
ตายเหี้ยตายหมด อันนี้ก็เป็นสมณะนะผม
สมมา ก็คือสมมา เออไม่มีไม่มีพูด
สมณะก็คือ
เมื่อกี้ที่ เราเจอมันคืออะไรนะบู
ชาตะมรณะ พยาธิ
เขาเรียกว่าวงล้อพวงมาลัย
ใช่เอาไว้คล้อง
วงเวียนชีวิต
วิงเวียนชีวิต ใช่ไหม
ใช่
ถ้า
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
อืม
เออ
นี่ตรงนี้สวย
นี่ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
นกมาพอดี เหี้ย
ตอนนี้เราเดินชมข้างนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้อากาศดีมากเลยนะ ครับเป็นวันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะ
ใช่ อากาศก็เย็น พอช่วงปลายปีแล้วล่ะ
ใช่สาวก็สวย
ใช่สาวสวย สาวสวยเต็มกิ่งไม้หมดเลย
สาวสวย แล้วเจนสาว วันนี้เราจะเข้าไปข้างในละ เราจะให้มอสเดินพาเข้าไปนะฮะซึ่งมอสเดินนำหน้าเราอยู่ ยังไม่รอไอ้เหี้ยเลย
เขารีบเขารีบ
มอสเราจะไปตรงไหนกันก่อน
เรื่อย
แต่ภารกิจเราวันเนี้ยก็คือ มาเปลี่ยนชื่อเราต้องตามหาหลวงพี่หรือไม่ว่า หลวงพ่อหรือว่าเจ้าอาวาส ของวันเนี้ยใครก็ได้ที่เป็นพระ
ใช่
ขอเขา
เผื่อให้เนนตั้งให้ด้วยนะตอนนี้
เผื่อนี่นั่งให้ด้วย พระสิริมงคล อันนี้คือภารกิจของเราในวันนี้นะ
ใช่
ถ้าเราไม่ได้ก็กลับบ้านนอน
ไอ้เหี้ย นึกว่าไม่ได้มีกลับ
เฮ้ยนี่มัน
อะไรอะ
Siren Head
นี่
รู้จักป่ะ
ไอ้เหี้ยยุสัตว์
ไม่รู้จัก
ยุสัตว์กลับมานิดนึง
นี่คืออุโบสถ
ที่อยู่ข้างหน้าผมคืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อุโบสถเอ๊ะใช่หรือเปล่านะ ใช่ใช่ใช่แหละ
อุโบสถ สดหรือเปล่า
ใช่สดพอตอนน้อง
เฮ้ยเอาดิไอ้สัตว์ เหมือนเราจะเจอใครบางคนนะฮะไม่รู้เหมือนกัน
เป็นแขกที่ไม่คาดคิดครับผม
เป็นแขก
กำลัง
ที่ไม่ได้รับเชิญ
เดินตุ้ยนุ้ยเดินตุ้ยนุ้ยมาครับผม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยใส่เสื้ออะไรใส่เสื้อชาล็อกมาวัดโอ้โห มาละมาละ
มาแล้ว
มาละ
ดุนดุยดุยมาแล้ว ถือว่าเขามาเร็วนั่นเนี่ย
มาละ มาละมาละ
หน้าตาสดใสมากเลยพร้อม หน้าตาสดใสพร้อมมาทำบุญมากเลย
นี่ เป็นบุคคลที่จะขี้ตอนเช้า
พอมาทำบุญ แต่งตัวมาหล่อมากเลยนะฮะ
ใช่
แต่งตัวมาหล่อมาก
ไม่แน่เขาอาจจะมาขี้ก็ได้ ที่บ้านตอนเช้าน้ำเขาไม่ไหลนะผม
ที่เอาที่บ้านน้ำไม่ไหลแล้วเนี่ย
ใช่เห็นว่าเขาอั้นขี้ตั้งแต่เช้า
หน้าตาสดใสมากเลย สดใส
มาเลย
อันนี้คือ ชานนท์นะ ถ้าใครจำมาได้นี่คือแม่ย่านางที่ ของเรา ไป
เราทำ
เราไปตามหาหลวงพี่เนนมา
ไปแล้วให้นินตั้งชื่อกันดีกว่า
ใครก็ได้ที่เนี่ยตั้งชื่อให้
เราจะเดินไปไหนนะ
ไปหาพระ
เฮ้ย
มาเที่ยวกับไกด์อ่ะไกด์มอสอ่ะ
เดี๋ยวนะมันคุมยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
พระที่
เราเหมือนเรามาเที่ยวกับไกด์อ่ะแล้วไกด์เราอยู่นะ
ทำไมวัดประเทศไทยเรารวยจังวะไม่มีปอร์เช่ด้วย
เราเหมือนเราเป็นนักท่องเที่ยว
เฮ้ย
เฮีย
ให้มีปอร์เช่ครับปอร์เช่
มีปอร์เช่ด้วยครับ
ปอร์เช่ในวัด
ไม่ใช่กูที่นวัด ไม่ใช่ในวัดปะ
น่าจะ2 เมตรนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยพระลูกเดินมา
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เดินไปไหนผมก็ยังไม่รู้เลยครับเนี่ย
เออ นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยต่อยกูไหม
คนแห่พระก็อยู่นี่
ตอนนี้ เรามาถึง หน้ากุฏิที่เราจะให้พระท่านตั้งชื่อให้เลย
กุฏิที่
อยู่หน้าพระยนต์นะครับ แล้วแบบ
กูอายแทนเลย คนไหนล่ะครับ
ไม่ถูก
แม่